ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีชาว ซี เค จี Gamer นะครับ กลับมากับ Garrysmod สิบสาม นะ ก็ด่าน อะไรวะ ด่านเอ้ยเหี้ยอุ้ยเดา <laughs> อุ้ยพูดผิด เฮาเอ่อ เฮาไนท์อะไรนี่แหละ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ที่แปลว่าน่ากลัว เฮ้ย ตัวเหี้ยแล้วนะ แดก โอ้ Jesus สปาวเมนู <laughs> โคตรเกลียดเลยโกงอาวุธครับ โกงโกง อ่า ต้องมีโกงกันนิดหน่อยนะ เราไม่โกงไม่ได้ นะ เออ เรา ทางไหนต่อวะ เปิดไฟก่อน อ่า โอเค ไปไงวะ ไม่ไหวละ กูไม่ไหวละ กูยืนขึ้นเลย กูยืนขึ้น จะเปิดให้กูไหมสัตว์ สัตว์ โอ้ยเหี้ย เว้ยนะครับ <laughs> โอ้ยดีที่กูไม่เป็น <laughs> เฮ้ยจีสุวะตะวะ แม่งโคตรน่ากลัวเลยจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูผ่านละกูผ่านละ เฮ้ยเปิดได้อยู่ อ่า โอ้ยเหี้ย ฟลุก ไม่มีอะไรวะตรงเนี้ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้งตรงเนี้ย ไปต่อเลย อ้าวไอ้เหี้ย อ้าวไปไม่ได้ อ้าวหลอน โอ้ยเหี้ย ขึ้นเลย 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 ไอ้สัตว์เอ้ย กูยืนขึ้นเลย กูยืนขึ้นเลย ไอ้เหี้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าไม่ต้องมีอะไรแน่นอนเลย ตามไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูยืนขึ้น ยืนขึ้น อะไรวะ ปีอะไรปะวะ ปิดไปก่อน อุ้ย <coughs> เสียงตึบ อ่ะ อยู่สบายสบายของมึงเถอะนะ โอ้ย จีสิบ what the fucker ไอ้เหี้ยโคตรแม่งไม่น่ากลัวเลย ช่วงล่าท้าผี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมีอะไรแน่นอน จุง อยู่แล้ววะ อุ้ยเหี้ย อุ้ยสัตว์แดกแดกแดก โอ้ยโอ้ย อือหือ ไฟไหม้ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ทำไงดี เดี๋ยวนะ heal ก่อน I want to heal I want to feel แรงกันเลย this อ่ะไม่มีอะไร โอเค โอเคทางนี้เคลียร์ละเดี๋ยวต้องไปอีกทางหนึ่งก่อน ไอ้เหี้ยติดอะไรวะเนี่ย เออ ปิดประตูอ่าเอ้ยเปิดไว้เปิดไว้อ่าจะได้รู้ว่าเคลียร์แล้ว อ่ะเปิดไม่ได้อ่ะนะ lock key <coughs> you need a key ฮะต้องมีกุญแจได้วยเหรอ you need a key ก็กูเมื่อกี้กูเข้าไปเก็บอะไรอ่ะมันต้องมีกุญแจไอ้สัตว์เอ้ยเดินชนใช่ไหม มันต้องมีกุญแจดิ ใช่ไหม อะไรอ่ะ นี่เหรอเออนี่ อุ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ยแดก อือหือไอ้สัตว์น่ากลัวไป โอ้ยโอ้ยช็อกกู อือหือไม่มีโอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โหยังมายังมาหลอกหลอน เย็ดเข้ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว แดก ตุ่ม เรียบร้อยเด็ดเค อืมเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งดอก เอ้ยแม่งโอ้ย อีอันนี้ไม่ก็หลอน เฮ้ยเปิดไว้เปิดไว้อ่าได้รู้นะว่ามาแล้วนะ อ่าร็อก อุ้ยเหี้ยอุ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 ้ยสัตว์เอ้ยเย็ดเค หลอนชิบหาย มีอะไรปะวะไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวเอาไปแดก อ่านะครับก็ท่านผู้ชมนะ ท่าน <laughs> ผู้ชมที่อยู่อยู่นะว่าเอ้ยทำไมกูต้องกรีดการ์ดอะไรนักหนานะมึงลูกผู้ชายปะวะไอสัตว์มึงเจอผีโผล่มาขนาดนี้มึงไม่กลัวมึงก็บ้าแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยไอสัตว์ไอสัตว์สองสองอือหือโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย What the fuck เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้แม่งไม่ใช่ผี แม่งกูก็ว่าตัวเหี้ยอะไรวะ อุ้ยเหี้ยโอ้ยประตูเปิดเองไอ้เย็ดเค โอเคโอเค แดก เอาไปหนึ่งดอก แล้วนึงเสกระเบิดก่อน อืมกดแม่งเยอะเลยสัส เอาไอ้เหี้ยระเบิดหมดแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าอ่ะ อ่ะ what the อ๋อยี่เป็นระเบิดกดอ่ะก็ยังดี ผมว่าตรงกลางนี้ไม่ต้องมีเหี้ยอะไรแน่เลย นะครับผมจะกระโดด <laughs> กระโดดเข้าไปมั่ว โอ้ นั่นไงสัตว์กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วว่าเดินติดเหี้ยอะไรโอ้ you die fucker bitch อ่าไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า <laughs> เคลียร์ครับ <laughs> ตรงนี้เคลียร์ถือว่าเคลียร์นะ แม่งเอ้ยน่ากลัวชิบหายเลยแบบนี้ เออ ไม่ต้องมีอะไรแน่ อ่าวางไว้ก่อนนะเปิดประตู ไม่ตายไว้สัตว์กดอีกที อืมเด็ดเค โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ผมแม่งน่ากลัวอีเอ้ยถ้ามีคู่ co-op นะครับท่านผู้ชมอะ เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกระดิกด้วยว่ะเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกระดิกมือด้วย นะครับถ้ามีคู่ co-op นะท่านผู้ชม <laughs> ก็สุดยอดมากโอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยผีหลอก โอ้ย หลอนเหี้ย กูขอโทษ อ้าว ไอ้เหี้ยพี่แกก็หลอกกูเขามานั่งโบกมือเรียกกูทำไมเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยคืนนี้กูจะนอนหลับไหมวะเนี่ย <laughs> นะครับเพื่อท่านผู้ชมแล้วเนี่ยผมยอมทุกอย่างอะ แน่ ตอนนี้แม่ง อือหือกู เออ โดนละ ไอ้เหี้ยผีตาย <laughs> ไอ้เหี้ยผีตาย อุ้ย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  อุ้ยอย่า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  อย่านะอย่านะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยกด อ่า อย่านะเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย โอ้ยตั้งสติก่อนครับตั้งสติก่อนสติแตกเลย เฮ้ย เฮ้ยเปิดได้วะ โอ้ เอาไม่มีอะไรนี่หว่า กูว่าแล้วแม่งต้องมีอะไรยืนข้างหลังแน่นอนครับ แล้วกดตกลงนี้กูกดไปยังอ่ะน่าจะกดแล้วแหละน่าจะเปิดได้ละ นั่นนั่นโอ้ย เหี้ย อุ้ยเย็ดเก้กูขอโทษกูขอโทษครับวันหลังผมจะไม่ด่าอีกแล้วนะว่า ผีแม่งไม่น่ากลัวผีแม่งกระจอกแม่งกระหลงกงไอ้เหี้ยหลอกกูชิบหายไปวอด กูขอโทษ แล้วผมรู้สึกว่าข้างหน้าจะติดนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วข้างหน้าอะ ฟ้าซอมบี้ ฟ้าซอมบี้ซอมบี้ตายนะ มันคืออะไรวะ ฮะมันคืออะไรมันนะ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นแมลงมั้งครับ นะแล้วก็เนี่ย <laughs> เล่นทุกอย่างที่เล่นได้อะ เฮ้ยเฮ้ย นะซอมบี้แม่งเนียน เนียนไอ้สัส เอ้ยเหมือนแม่งไม่รับ damage เลยเฮ้ย กูเข้าใกล้กูตายกูโดนหลอกแน่นอน นั่นมีทางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเฮียเอ้ยยังมาอีกยังมาไอ้เหี้ยคนนี้แม่งมาเป็นคณะเลยนะมึง เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย ซอมบี้ตาย แดก เอ้ามีคนด้วยนี่ว่ะ อุ้ยเฮ้ยเฮียเฮียโอ้ยซอมบี้ซอมบี้ โอ้ขนาดอยู่ในไฟมึงยังมีความพยายามอีกนะ มึงพยายามมากกูชื่นชม กูก็ว่าเสียงอะไรแม่งร้อง โอ้ยสัตว์น่ากลัวว่ะ แน่ โอ้ยเฮีย <laughs> เห็นเลยก็ตกใจหมดครับตอนนี้ กูป๊อตเลยอะไอ้เหี้ย คงจะไม่กล้าท้าแม่งอีกนานนะว่าเอ้ยมดนี่แม่งกากว่ะแม่งเนี่ยนะไม่กล้าครับ <laughs> แดก ไอ้เหี้ยมึงงี้เมื่อไหร่จะหมดวะเอาไปแดก เออเรียบร้อย หมดยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวซอมบี้แม่งมาเยอะนี่ตายห่า เอาไป แค่เนี้ย หวยเลยครับ อืมเละ อืมเป็นชิ้น เฮ้ยแม่งเอ้ยหลอกกูซะชิบหายไปวอด โอ้ยเฮีย ขนาดนี้มันยังจะเอาอีกเหรอเนี่ย อุ้ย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  frame rate ตกโอ้ เอ้านี่ตัวกูก็เป็นซอมบี้เหมือนกันอะ โอ้โหไม่รู้กูไม่รู้มาก่อนเลยนะ นั่น นั่นเฮ้ยแล้วกูติดอะไรวะเนี่ย อีสัตว์เอ้ยกูต้องเดินกลับไปนะ เอ้ยกูไม่โดนหลอกตายห่าเลยวะ ทางไหนวะทางนี้วะเออทางนี้ทางนี้ใช่ใช่ทางนี้เออทางนี้ดิเออดูดีดูดิทุย เนี่ยที่พี่แกเขามาหลอกเรามานั่งโบกมือตั้งนานเลยแย่ เอา อืม What the เดี๋ยวเดี๋ยวนะถึงถึงตอนนี้แม่งกูกลัวจริงๆครับ อ่ะ นี่เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำหนึ่ง โอ้ยเหี้ยไอ้เย็ดแค่โอ้ย เดี๋ยวแกพี่ ไอสัตว์เอ้ยเหี้ย จังไรเหลือเกินหลอกกูเนี่ย มึงพอใจไหมเหี้ย นะครับก็คงจะจบแล้วล่ะอีเมลนี่ไงจบแล้วเย้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกัน เอ่อคลิปหน้านะฮะรู้ว่าแม่งจะหลอนหรือเปล่าแม่งจะมันหรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ